ตุ๊ดด้านหน้ากระเทยด้านใน สตรีหลายใจ วันนี้เอาช่วยกันเทหน่อยครับผม ขอบคุณคุณมากครับผม ผมบี้เดอะสกามาพร้อมแก๊สพีห้าทีวี รักผู้หญิงก็มีแต่ช้ำซ้ำมาตั้งกี่หนทนแล้วไม่อยากทนทนกับความหลายใจ เราหน้าตาไม่ดีเขาก็เลยหลอกใช้ รักตุ๊ดซะเลยดีไหมเป็นยังไงให้รู้กัน ไม่หวั่นไม่กลัวหรอกฟ้าผ่าประชดน้ำตาที่มันไหล ร้องได้ช่วยกันร้องอกหักรักคุณ รักตุ๊ดดีกว่าไหม จะแค่เมื่อมีความจริงใจ จากของเทียมตระกูล เบื่อของแท้ใจลวง หลอกใจให้ทุกทน กลับมอบรักที่คน กลับมาแต่รักปลอมปลอม รักตุ๊ดรักตุ๊ดรักตุ๊ดอย่าไปรักตุ๊ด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 อย่าไปรักตุ๊ด อ้อขอบคุณทุกคนมากฮะขอให้มีความสุขครับกับ YouTube Year End ครับผม เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชายเป็นหญิงออกมาฟรุ้งฟริ้งยิ่งกว่านางสาวไทย ดารานางแบบก็มากมีดูหุ่นสวยเซ็กซี่แหมผู้หญิงยังอาย จะมีสักคนบ้างไหม ไม่แคร์สายตาใครๆช่วยมาดามหัวใจผู้ชายรักคุณใครก็ได้ช่วยมาดามหัวใจ Bie The Ska คนนี้ที น้องปอยโอ้โหฉันสวยเจมายิ่งดูดีใหญ่เดี๋ยวนี้ตุ๊ดกระเทยไทยเข้าไปโกอินเตอร์ผู้หญิงระวังเอาไว้ไม่ใช่จะมีแค่เธอหากชอบได้ใจเสมอเรื่องตุ๊ดกระเทยแย่งโหมดไม่ห่วงไม่กลัวหรอกฟ้าผ่า ประชดน้ำตาที่มันไหล อกหักรักคุณ รักตุ๊ดดีกว่าไหมโอ้โหขอบพระคุณมากเพื่อเจอความจริงใจ จากของเทียมตระกูล เบื่อของแท้ ใจโดน มองที่ คนนี่ แต่รักป้องปองเด้งแรงกว่าผมอีกนะเนี่ย รักคนอ่ะยอดรักคุณอยากไปรักคุณ รักคุณรักคุณรักคุณอย่าไปรักคุณ ช่วงต่อไปนี้ครับ ผมอยากให้ทุกคนครับ ร่วมมือกันครับผมชาว YouTube ทุกคนครับ ยกมือขึ้นมาครับผม อ่าพร้อมกับทำสัญลักษณ์ครับผม สัญลักษณ์เป็นรูป love นะโอเคครับช่วยกันครับผมมันจะเป็นภาพที่สวยงามมากครับผม ซ้าย อกหักรักคุณสุดยอดมากครับรักตัวดีกว่าไหมสุดยอดเลยเพื่อมีความจริงใจ จากของเทียมจะโทนโอ้โหขอบคุณมากครับเหลือของแท้แต่ลวง หัวใจที่โท เริ่มปวดแขนใช่ไหมครับผม กลับมาแต่รักปอมปอขอบพระคุณมากครับผมอ้าวเจ้าเท่รักคุณรักคุณรักคุณอย่าไปรักคุณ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  ฮิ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  จุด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  รักคุณรักคุณ รักคุณ ไม่รีรออะไรทั้งนั้นครับผมมาต่อที่เพลงที่สองแล้วครับผมกับคนหน้าตาไม่ค่อยดีครับผมนะฮะร้องได้ช่วยร้องนะครับผมเต้นได้ช่วยกันเต้นครับผม เฮ้ย เน่ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับผม ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมรักรักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างนี้สวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่หน้าเพื่อนยังหาว่าเพ้อควรทำอย่างไรในเมื่อใจได้แต่จะเออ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 รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะมาเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะขอตัวเธอในฐานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายนางเอกไอดอลลงไปเธอสวยสะดุดในปากตะพี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนนะโดนใจอย่างเนี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้ คงต้องจะถามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับโอ้โห อยากจะน่าเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในฐานะแฟนของเธอ ว้าวเธอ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  เธอเป็นเหมือนดาวยิ่งกว่าดาวดาวชนกับดาวไทย แต่ดวงจันทร์รับรองไม่ฟางรับประกันห้าดาวจริงๆจริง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  อ้าวขอบคุณทุกคนนะโอ้โหขอบคุณแดนเซอร์ โอ้โหช่วยกันเต็มที่มาก สองคนนี้จาก channel ละเมอขอเสียงปรบมือให้ละเมอด้วยครับผม อะโตยอะโตยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะน่าเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยอ่ะ จากต้นแป้งบอบบี้มิวสิกครับผมอ่า ของเธอ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในฐานะแฟนของเธอ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในฐานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ เฮ้ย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  ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ขอบพระคุณชาว YouTube ทุกคนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ แดนเซอร์ที่มาร่วมสนุกกันนะครับขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้เสียงกำลังใจกันมานะครับผม
สุดยอดมากครับพี่
ค่ะสุดยอดมากจริงๆนะคะ เรียกว่าไม่ได้มากัน เล่นๆเลยนะคะจัดเต็มมากเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะแต่ละคนเดี๋ยวนี่น่าจะรู้จักกันแล้วแต่แนะนำน้องๆนะคะชื่ออะไรคะ
ครับผม อ่าน้องๆครับผม
น้องซีนะคะ ต้นข้าวค่ะ ต้นข้าวนะคะ
น้องบี้ค่ะ
บีค่ะ
น้องใส่แว่นชื่ออะไรลูก
น้องซีมครับ
คนเนี้ยผมชอบมาก เมื่อกี้น้องข้างล่าง
เอวพริ้วมาก
นั่งแล้วเขาเหมือนโดนบังคับมาเต้นอ่ะ น้องชื่ออะไรลูก น้องอะไรนะ เจมส์นะฮะแหม
จากแก๊งฮีห้าทีวีครับผม
พี่ห้าทีวีนะฮะ
ดีห้าทีวีนะคะวันนี้ใครชอบเขานะคะ
ใช่
ก็ไป subscribe กันได้เลยนะคะ
ใช่ครับคือเมื่อกี้ผมชอบท่าที่เขาเต้นมากเลย ถ้าแบบจะรบกวนขอเด้งให้ดูสักทีได้ไหมฮะ
โอ้โห
เอออ่ะหนึ่งสองสามตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงโอเคดี
เนอะอ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ย
ยอด
นิดนึงนิดนึง
อย่างนี้เอาละฮะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมได้ยินว่าคุณบี้มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ได้มาแสดงเฉยๆมีวิดีโอมาเซอร์ไพรส์ด้วยคือวิดีโอนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการถ่ายทำครับผมแต่ว่าพี่บี้เขาตัดเอาแบบว่าท่อนหนึ่ง
อ่ะฮะ ให้มาเป็นน้ำจิ้มก่อน
ให้มันเป็นน้ำจิ้มอ่าใช่ครับผม
ครับผม อ่า
อ่าไหนพร้อมจะไปดูกันหรือยังฮะ
ครับ
พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยังเอ่ย
ดู พร้อมยังพร้อมไปดูวิดีโอของพี่บี้หรือยังฮะ
<laughs>
วิดีโอ YouTube ไทยส่งความสุข สองพันสิบหก นะครับผม
ค่ะ
อ่ะ
โอเค
อ่ะถ้าอยากดูขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ โอเคนะคะจบไปแบบน้ำจิ้มจริงๆนะคะ
จบแล้วครับ เจ๋งมากครับผมรู้สึกภูมิใจมากภูมิใจมากเพราะว่าทาง Minecraft Studio นะฮะก็มีส่วนร่วมในวิดีโอนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะเออ
ไหนลองไปฟังจากคุณบี้นิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ววิดีโอตัวนี้เป็นเหมือนกับ
ครับผม
mash up จริงๆของประเทศไทยชิ้นแรกจาก YouTube Creator เลยนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่หลายๆช่อง YouTube นะครับให้ความร่วมมือกับเราในการถ่ายทำแล้วก็ในการให้โอกาสอ่าเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ผมรวมช่อง YouTube ไว้จำนวนมากกับการส่งความสุขให้กับคนดูในปี ในปี สองพันสิบหก ที่ก็จะมาถึงนี้ครับผม
คมจริงนะพี่เอางี้ดีกว่ามีอะไรจะฝากถึง creator คนอื่นแล้วก็แฟนๆพี่บี้บ้างไหมฮะ
อยากจะฝากถึงครีเอเตอร์ทุกคนครับสำหรับคนที่เพิ่งทำช่องนะฮะอย่าเพิ่งท้อครับผมให้ทำมาเรื่อยๆอ่าสักวันหนึ่ง เราจะ ประสบความสำเร็จ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเรามีความสุขกับมันครับอย่างของผมทำมาด้วยความที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยเราเริ่มจากการที่แบบว่าทำเพื่อให้เพื่อนได้ดูคือคนดูกลุ่มหนึ่งแต่ปัจจุบันก็มีคนจำนวนมากที่เข้ามาดูในอินเทอร์เน็ตครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าอย่าท้อนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาใช้ความพยายามแล้วก็ที่สำคัญคือ passion นะคะ
ใช่ครับวันนี้ทาง
ก็
YouTube นะฮะแล้วก็ในฐานะตัวแทนของ creator ทุกท่านนะฮะต้องขอขอบคุณพี่บี้มากเลยนะครับที่มาแสดงให้พวกเราดูแล้วก็นำวิดีโออ่า
ครับผม
YouTube ไทยส่งความสุข สองพันสิบหก มาให้ดูด้วยนะครับผม
ครับผม
บอกเลยว่าทุกคนที่มาเล่นวิดีโอเนี่ยมาด้วยใจจริงๆครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ฮาร์ททีวีด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่บี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
เออ เจอไปลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเจอกัน